ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อหวยให้ไปซื้อเด้อ ครับเพราะว่าปู่แปดศอกเพิ่นมาหาผมนี่ ว่าแม่นกุฏิผมสิพังพุ่นเด้เออเพราะหยังมันมาแบบล้มหัวกุดบักใหญ่เลยครับ จังใดก็เฝ้าไปซื้อไว้มันสิอั้นก่อนดิพ่อแม่พี่น้องมันสิบ่ได้สร้างพญานาคนำกันเบิ่งว่าคิดว่างวดนี้ยังได้ พลาดบ่ได้เด้อโฮ
อ่าบัดนี้หลังจากที่ อาจารย์สมหวังเพิ่นได้ไปเอาเลขที่เพิ่นเสียงท้ายเสียงฝัน ไม่เบิ่งครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเพิ่นสิช่วยเบิ่งว่าเป็นเลขใดเอาจังไดกะ คนมีโชค ถามเล่าต่อเนี่ย
ครับนะครับ ก็คือหลังจากปู่แปดศอกเพิ่นเข้าส่งนะครับเด้อเมื่อนั้นก็เลยเอาหวย อ่าเอาหวยที่ <coughs> อ่า แอดมินเขียนให้ นี่เป็นหวยแอดมินเขียนเขียนให้นะครับเด้อแล้วกับผมก็เลยเอามาเสี่ยง
ครับผม
ครับ ผมเอามาเสี่ยง อ่าเสี่ยงเบิ่งว่าสิเป็นจังไดหวยตัวนี้ นะฮะ บาดนี้การที่เฮาหลังจากเมื่อนั้นเอามาเสี่ยงปุ๊บนี่มันเกิดอิหยังเกิดขึ้น เกิดแบบ พายุ เออมันเหมือนกับพายุหมุนขึ้นมาเลยหมุนขึ้นมาในกุฏเลย
ครับ
เออถามว่าหลับบ่ ก็คือยังบ่หลับนี่แหละแต่ว่าพอนอนลงปุ๊บก็เป็น ล่มหัวกุดบักใหญ่ว่ามันกุดสิพัง
ครับ อันนี้คือ
อืม
อ่านอนนี่กึ่งหลับกึ่งตื่นประมาณนั้นแม่นบ่ครับ
อืม ใช่
แต่ว่าลมนี่คือลมมาอีหลี
อืมลมมาอีหลี้
โอ
ลมมาปุ๊บเลยบัดนี้ตีงก็บ่ได้เด้
ครับ
เออตีงก็บ่ได้
ครับ
เออก็บ่บ่บ่เคยจักเที่ยตรงนี้บ่เคยจักเที่ยเป็นจังซี่แต่ว่าตีงบ่ได้
อื ม
เพิ่นขึ้นมาปุ๊บเพิ่นเอาผ้าห่มนี่มาปกใส่หน้าเอิกให้
ครับผม
เออพอเอาผ้าห่มมาปกแล้วเพิ่นก็ไปจักไว้ตีงได้
คืออาจารย์สมหวังนี่รู้สึกตัว
รู้สึกตัว รู้สึกแล้วก็มองเห็นอีกต่างหาก
ครับ แต่ว่าขยับเขยื้อนบ่ได้
เออ ขยับเขยื้อนบ่ได้
ปู่บ่ครับมาคือจังไดเพิ่นมาลักษณะจังไดโอ
ปู่แปดศอกเพิ่นมา
้
เพิ่นเอาผ้าห่มมาห่มให้ซั่นนี่
โอ
เออ้
ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้คือคืนที่เสียงเลขเนาะครับเนาะ
ขึ้นที่เสียงเลข
เอาเอาเอาตัวเลขที่เสียงขึ้นมาโชว์บางก่อนจักหน่อยรู้ไหม
เออ ขึ้นที่เสียงเลขก็คือ
ครับ
คือตัวนี้นะครับเด้อ
นี่เอายับขยับข้างกลางจักหน่อยครับอาจารย์สมหวัง
นะครับ อ่าคือคือคือตัวนี้แหละครับคือตัวนี้ละเอา
ครับเดี๋ยวเด้อสิยับกล่องใส่เด้อเอาถือไว้ซื้อไว้ได้ซื้อถือไว้ได้ซื้อ
นี่ละเออครับ อ่าอ่าอ่านี่ละ เออเป็นตัวที่เสียงเลข
ครับ
ที่ว่าเพิ่นให้มื้อนั้นละ เออนะฮะ
อ่า ตัวนี้คือเป็นตัวเลขที่ปู่แปดศอกเพิ่นให้มาเนาะครับ ที่ทางอาจารย์สมหวังทำพิธีแมันบ่
ครับ
ก็ที่มีแปดเจ็ดห้า
ครับ
หกเก้า แล้วก็อัน เลขหาก็เขียนอยู่ผู้เดียวเนาะทางเทิงนี่
เพิ่นเขียนจังซั่น
โอ้ปู่แปดศอกเพิ่นเขียนแบบนี้
แม่นปู่เพิ่นเขียนจังซั่นเด้อ
หาอยู่ทางเทิงแล้วก็หกเก้าอยู่ข้างใต้ แล้วก็สองสามสี่ลงอยู่บรรทัดใต้ลงมาอีก
แม่น แม่น
อาจารย์ สมหวังเขียนแบบนี้เลยบ่ครับเสียงใบนี้เลยบ่
คือคือใบนี้น่ะใบนี้ที่เสียงเสียงมากขึ้นแรกเออพอเสียงขึ้นแรก หลังจากนั้นเพิ่นเข้ามาห่มผ้าห่มให้ต่อมาก็มาฝัน
ครับ ครับ
เออมาฝันว่า อ่าเขาเอา เต่า
ครับ
เอาเต่ามาให้นี่ตัวใหญ่ ใหญ่
คืนเดียวกันนั่นล่ะแม่นบ่
อีกคนละคืน้
โอ อีกคนละคืน
อืมคนละคืน
ครับ
นะครับ เออพอคุณคืนรุ่นมากก็อ่าเอาเต่ามาหอดมาเฮ็ดให้กินอีกดิ
อืม
เฮ็ดให้กินเต่า
ครับ
เออก็คือได้กินเต่าอะไร คันได้กินเต่านี่เว้าเพื่อนว่าคันหวยเต่าเนาะ
ครับ
เออคันคันคันเฮาคันเฮาว่าตำราหวยเต่ามันสิมีอยู่ มันสิมีอยู่สี่สามหรือห้าสี่เด้คันหวยเต่า
ครับ
เออคันคันเป็นหวยเต่านะ เออคันเป็นหวยเต่ามันสิเป็นตัวนี้คันเป็นหวยเต่านี่
ครับ
เออ เออหวยเต่ามันสิเป็นตัวนี้
เนี่ย
คันเป็นหวยเต่านะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หวยเต่า
อืม
อันนี้เบิ่งจากทำนายฝันตำราแม่นบ่ครับ
อ่าตำราตำราของเต่า
เนี่ย
ครับ
ก็คืออาจารย์สมหวังที่สิตีตีเป็นเลขได้กิน
เออ เออ
ตีอ่าที่ได้กินเต้านี่เป็นเลขนำบ่หรือจังได
ตี ตีเป็นเลขพร้อมแล้วก็เอ่อกกตีไว้ว่าขันเต่านี่ตามจริงมันสิเป็นแปดไอ้มันสิเป็นสี่สาม เต่านะ
ครับ
สี่สามสี่ห้า ขันเต่าเคยฝันจังซี่มันเคยออก
อื ม ครับ
เออก็เลยจำในนิมิตที่เฮาตีไว้
ครับ
ครับ บัดนี้ที่บอกว่าขับรถสิบล้อนี่ที่บัดนี้
ครับ
เออคันขับรถสิบล้อก็มาคิดว่าปู่มื้อนั้น ปู่มื้อนั้นเพิ่นก็ให้ให้ไปอยู่หนึ่งแปด
ครับผม
อืม ให้ไปอยู่หนึ่งแปดนะครับเด้อ
อื
ครับ
ม
คันเฮาให้ไปอยู่หนึ่งแปดว่าคันขับรถสิบล้อ มันสิเป็น มันสิเป็นหนึ่งศูนย์แปดมื้อนี้ไปไปปล่อยปลานี่
ครับ
เออซื้อปลาสดๆไปปล่อยนี่ตายตัวหนึ่ง
ครับผม
มันก็สิเป็นมาในมิตนิมิตอีก
ครับ
นะฮะ นิมิตตายตัวหนึ่ง
อื
เพราะตายตัวหนึ่งเนี่ยมันสิเป็นปลานี่สิเป็นแปด
ม ครับ
แม้นจังได้หวยกับมีแปด
ครับ
ครับมีแปด
มั่นใจว่าวันนี้มีแปด
มีแปดครับงวดนี้ยังได้ก็มาแปด
อื
ครับ
ม
มาแปดบาทนี้ ก็ <coughs> ให้ อา อาจารย์ เพิ่นไปเสี่ยงให้อีก
ครับ
พ่อไปเสี่ยงให้อีกนี่ ที่เพิ่นเสี่ยงให้นี่เพิ่นบอกว่า เขาเอาเด็กหน่อยมาให้
ครับ
เออ
เดี๋ยวเสี่ยงตัวใดครับอาจารย์สว่างเสี่ยงตัวใด
เออ เออ ให้เพิ่นเสี่ยงว่าห้าแปดกับหก เก้า
ครับให้เสี่ยงสองตัวคือห้าแปดกับหกเก้า
ให้เสี่ยงสองตัว
ให้อาจารย์เพิ่นเสี่ยงให้
เออให้เพิ่นเสี่ยงให้
ครับ
บาดนี้เขาเอาเด็กน้อยมาให้
ครับ
เด็กน้อยก็ผู้อ้วนให้ว่า คือเด็กน้อยผู้ใส่
ครับ
เป็นตาหัก
อื
เออคือเป็นตาหักคืออย่างนี้ดิ
ม ครับ
เออนั่นแหละเป็นตาหัก แต่ว่ามันผิดแต่ว่าเพิ่นว่ามือมันมันบ่ได้ครบห้านิ้วมันมีอยู่สามนิ้ว
หืม
มือมีอยู่สามนิ้ว
นิ้วมือข้างหนึ่งมีสามนิ้ว
เออถึงสองข้างละ
ทั้งสองข้างมีข้างละมีข้างละสามนิ้ว
ถึงสองข้าง ข้างละสามนิ้ว
เด็กน้อยน่ะ
เล็กน้อย
อ๋อคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้คือเด็กน้อยนี่ตามน้ำคือเป็นหนึ่งเนาะครับเนาะ
เออ อ่าเป็นหนึ่ง
บาดนี้
สามกับสามแล้วมือ
สามนิ้วกับสามนิ้วแล้วบาดนี้
อ่ามือสามนิ้ว
สิตีจังไดบาดนี้ว่าอาจารย์สมหวังสิตีจังได
เอากันผู้บันตีบันตีมากสิเด้เพิ่นบอกว่าเว้ย อ่าหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
เพิ่นตีเพิ่นตีมาหนึ่งสาม
หนึ่งสามสามหนึ่ง
เออ
โอ้คือไป
กันผู้บันตีให้เนี่ย
นี่แท้เนาะบาดนี้เนาะเสียงเลขหกเก้ากับเลขห้าแปด
อ่า อ่า
ฝันเห็นเด็กน้อยอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ว่ามือสองข้างมีข้างละสามนิ้ว
แต่ว่าทางนี้ว่า
ครับผม
คือเขาต้องให้เฮาเอาตัวตัวที่สามใส่ให้ได้
โอ้
เออ ต้องให้เฮาเอาตัวที่สามใส่ให้ได้ดิ
ใส่หกเก้ากับห้าแปดนี่บ่ครับ
อ่านี่แหละ
อ๋อ
เฮาต้องหาตัวที่สามใส่ให้ได้เพราะว่ามันมีอยู่สามนิ้ว
ครับผม ครับ
เฮาสิเอาตัวที่สามใส่ไปใส่
อืมแล้วอาจารย์สมหวัง
เออ
พิจารณาแล้วสิเอาตัวใดใส่เป็นตัวที่สาม
พูดถึงว่า <coughs> ขันใส่ตัวที่สามนี่ขันสว่าหา หา อ่าหาแปดเป็นบ่ที่เสียง
ครับครับ
หาแปดเฮาต้องเอาสามไปใส่ เออ ขันสามไปใส่นี่ก็สิเป็น ก็สิเป็นสาม แปดห้า
ครับ
ขันเอาสามใส่คือสามแปดห้านะ เออ
อืม
เฮาก็ลองเบิ่ง
ครับ
ครับขันเอาสามไปใส่ก็คือสามแปดห้า
บัดนี้มีหลังจากนั้น เห็นหลังจากเห็นเด็กน้อยสามนิ้วแล้วมีฝันต่ออีกบ่ครับพระอาจารย์เพิ่น
บ่ได้ฝัน
ก็คือจบซ้ำนั้นแม่นบ่
ครับก็คือจบซ้ำนั้น
อืมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่สามมาเนาะ
เป็นตัวที่สาม
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าหวยนี่ให้หาตัวที่สามใส่เด้อ
เอา ครับ มานี่สิให้อาจารย์สมหวังสรุปให้ที่บาทนี่ ว่าจากที่เฮาเสียงฝันเสียงเลขแล้วก็ทั้งกะทำพิธีมาเนี่ย แล้วก็ได้เอาตัวเลขมาเสียงแล้ว อาจารย์สมหวังสิมั่นใจตัวใดสิเน้นตัวใดหรือสิ จับตัวใดให้แน่บาทนี้ก็สิเขียนให้ชัดเจนฝาก
แต่ว่า
เอฟ ซี ดิ
หวยเฮานี่ เขาเลยได้พอได้กินแล้ว
กินเต้าเรียบร้อย
ได้กินเต้าเรียบร้อยแล้ว
ครับเข้าแล้วล่ะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งล่ะเนาะ
ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าที่เฮาเขียนไว้มันหลายตัวก็เลยว่ามีโอกาสอยู่สองคืนนี่เฮาพยายามเอาเสียงเทียละตัวอีก
ครับ ครับ
จังค่อยสิได้บอกอีกเด้ เออว่ามันสิอยู่ตัวใด เดี๋ยวคืนนี้ก็สิรู้ หรือขึ้นนั่นก็สิรู้ขึ้นสุดท้ายก็สิรู้
สามตัวนี่สิเอามาใส่ตัวใดสิมาใส่หกเก้าหรือสิมาใส่แปดห้า
เออ นี่แหละ แต่ว่าคัน คันสามตัวคันสมว่าแปดเฮาต้องเอาสามสามแปด ห้า
ครับ เดี๋ยวเอาเอาจังซี่ครับผม
เออ
ให้อาจารย์สมหวัง อ่าสรุปตัวเลข อ่าทั้งหมดก่อนว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ย ถ้าทาง เอฟ ซี เพิ่นสินำไปลงทุนเนี่ย ตัวเลขมันสิอยู่มีมีจากชุดมีจากโต แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่อาจารย์สมหวังเนี่ย ปฏิบัติให้ปู่แล้ว เนี่ยสองมือก้อนหวยออกเนี่ยมือนั้นเขาสิมาเน้นเม็ดเดียวอีกรอบหนึ่ง
อืมเอาจังซั่นแหละครับมันมันจะค่อยสิได้มั่นใจครับ
ครับ แมนแต่ว่ามื้อนี้นี่เอาตัวเลขที่ว่าเร่งไว้ก่อน
เออ เออ คัน คันมื้อนี้เนาะ
ครับ
อ่าคันคันมื้อนี้เฮาก็เอา อ่า หนึ่งศูนย์แปด
สามตัวมีหนึ่งศูนย์แปดเนาะ
อ่าสามตัวหนึ่งศูนย์แปดเด้อ
ครับ
ให้สลับกันเอา อ่า
ครับ
แล้วก็สิมีอยู่ก็คือ อ่า สี่สามหรือห้าสี่
เอาสะเอาสามสามตัวนี่เอาหางเดียวนี่บ่ครับ
เออสามสามขันสามตัวอีกก็เป็นสี่หกหกห้า
สี่หกห้าอ่ะ
อ่าสี่หกห้า
ครับ
เออ หรือแปดแปดสาม
แปดแปดสาม ครับผม
สองตัว
ครับ
อ่าสองตัวนี่ก็ต้องเอาสี่สาม
ครับ สี่สามนี่คือเลขฝันเนาะ
ครับสี่สาม
ครับ
สี่สามก็คือเตา
ครับ
เลขเตาหรือสี่สามหกห้า
สี่สาม หกห้า
หกห้า
ครับ
แต่ว่าหวยที่ปู่แปดศอกให้ยังคือเก่าได้อันอันนี้คือ อันนี้คือว่าเขาเอาหวยตัวนี้ไปเสี่ยงแล้ว
ครับ
เขาเอาหวยตัวนี้ไปเสี่ยงแล้วก็คือเขาได้เขาเอาเตามาให้ เขาเอาเตามาให้เฮา
อืม ครับ
กินมาเฮ็ดให้เฮากิน
ครับ
นี่คือหวยเพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วนี่
ครับผม
เออก็มีแปด เจ็ดห้า
ครับ อันนี้คือปูแปดศอกเนาะ
เออ เออปูแปดศอกแปดเจ็ดห้า
อ่าเดี๋ยวผมเขียนไว้ข้างใต้อีกปูแปดศอก
เออ เออปูแปดศอก หกเก้า
แปดเจ็ดห้าเนาะครับเนาะสามตัวเนาะ
เออ สามสองสี่ สามสองสี่
ครับ
ห้าหกเก้า
ครับ สามสองสี่เนาะ
ครับ
เอาเป็นสามสองสี่นะครับเนาะ
สามสองสี่
อ่า
นี่แหละ
สองตัวเป็นหกเก้าป่ะครับ
สองตัวก็คือหกเก้า
หกเก้าเม็ดเดียวเนาะ
หกเก้าเม็ดเดียว
เอา บาทนี้ครับ ที่ประมาณนี้ล่ะ ส่วนนี้คือเป็นความฝันของอาจารย์สมหวังเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ฝันมันจังค่อยสิมีความชัดเจนนะเดี๋ยวเฮาสิฟันเม็ดใดเฮากะ
อืม อืม
ว่ากันอีกเทื่อนึงมีเวลาปฏิบัติให้ปูอยู่สองคืนบ่ครับ
สองคืนครับสองคืน
สองคืนเนาะ โอ้จะมันขีดเส้นตรงเนาะบัดนี้
สองคืน ครับ
บัดนี้เอาขึ้นมักครับบัดนี้
อือ
ขึ้นมักตัวใดที่สุดตอนนี้
ประเภทเลขคิดมักก็คือ
ครับ
หนึ่งศูนย์แปด
ณตอนนี้คือคิดมักที่หนึ่งศูนย์แปด
อืมหนึ่งศูนย์แปด
เขียนไว้ข้างบนเลยชอบ
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
ตอนนี้ให้ว่าเฮาเฮาเฮาเน้นให้เน้นขีดเส้นใต้แดงไว้ก่อนบานี้ในส่วนสองหางเลยครับไอ้สองตัวนี่เลขสองตัว
สองตัวก็มักก็คือเก้าหก
หกเก้าเก้าหกตัวนี้ถูกป่ะครับ
หกเก้าเก้าหก
เป็นเลขของปูแปดศอกนะครับเนาะ
เป็นเลขปูแปดสอง
ครับเอาบาทนี้ชัดเจนครับเอาอาจารย์สมหวังถือโชว์จากน้อยบาทนี้
ครับ ครับนี่เด้อครับเด้อครับ
นะ บาทนี้
เอฟ ซี สุขุสุคนก็ได้นะครับก็ผมก็อยากปฏิบัติอ่าเพราะว่าอยู่สถานที่ตรงวัดนี่เพิ่นก็อยากสร้างอยากแปลงก็อยากให้ เอฟ ซี นี่โชคดีสุคน
ครับ
อ่าก็สิเอาความพยายามเอาบุญทั้งเก่าทั้งใหม่พุ่นละ
ครับ
มาใส่กันนะครับ
ครับ
ครับหลังจากหลังจากที่ปู่แปดศอกเพิ่นให้มาแล้ว
ครับ
ก็ได้มาฝันว่านะครับย้ำอีกจักดินหนึ่ง
อาจารย์สมหวังเอาเลขไปเสี่ยง
อ่าเอาเรียกไปเสียง
เอ้าเลขห้าแปดก็เอาไปเสี่ยงคือกันดิในนี้เขาบ่ได้เขียนลง
ครับ
เลขเลขห้าแปดนี่มีที่มาที่ไปจังไหนครับ
ห้าห้าแปดได้ห้าแปด ห้าห้าแปดอืมเสียงห้าแปด
เสี่ยงห้าแปด
เสียงห้าแปด
ห้าแปดนี่เป็นเลขของปูเนาะแม่นบ่
เป็นเอ่อเป็นเลขของปูแต่ว่าสองตัวเขาเขาตัดสองตัวห้าแปด
นะ
ครับอันนี้เป็นเลขของปูนะครับเด้อข้างล่างนะครับหลังจากเขาเสียงเลขปูก็คือมี
น่ะยางมาอย่างทางนี้บาดนี้
อ่ามีอยู่ที่แปดเจ็ดห้านะฮะสามสองสี่หกเก้าห้าแปด
ครับ
อืม
คือห้าแปดตัวนี้นี่ไปเสียงวันหลังทำพิธีเสร็จแล้ว ปูแปดศอกเพิ่นเขามาหาพ่อเพิ่นเขามาหานี่ก็บ่ได้นอนนี่ยังมึนตาอยู่หลังจากสวดมนต์นั่งภาวนาก็เลยเอนหลังลงไปปุ๊บ
อืม อืม
พอเอนปุ๊บเพิ่นขึ้นมาเลยเอขึ้นมานี่เป็นล้มหัวกุดบักใหญ่พุ่นนะขึ้นมาว่าเป็นกุดสิพังครับว่าเป็นกุดสิพังนี่เออเพิ่นขึ้นมานี่วานกุดสิพังครับเพราะว่าหยังวะติตีงบ่ได้
อืม อืม
ตีงจังไดบ่ได้ได้แต่มองเบิ่งเพิ่นนี่ซื่อล่ะมองเบิ่งแล้วก็ยิ้มก็บ่ได้คุยกันเออเพิ่นก็เลยห่มผ้าให้เพิ่นย่านหนาวบ่คือหวยเพิ่นอยู่แล้วซั่นนี่เด้นี่เอามาวิเคราะห์อยู่นี่ เพิ่นห่มผ้าให้หวยอยู่บ่ฮึ
อยู่แล้ว
จังว่า อยู่แล้วบ่ครับ
ห่มแน่นๆไว้
นั่นล่ะครับ
เอา
หลังจาก หลังจากนั้นมาอีกนะครับก็บอกนิมิตอีกว่าเขาเอาเต่ามาให้ได้บ่นี่
ครับ
เต่าตัวบักใหญ่มากเขาก็เคสให้กินอีกสินี่
อืม
เขาเฮ็ดให้กินนี่หวยปูแปดศอกนี่
ครับ
คือเอาไปเสี่ยงนี่
ครับ
เอ้เฮ็ดให้กินอีก แต่ว่าแต่ว่าอยู่นี่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพอหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้เขียนเสียงไว้อยู่
ครับผม
เออแต่ว่านี่บ่ได้ลงนี่เออหนึ่งแปด
ครับผม เอา
บาดนี้มาตีความฝันเจ้าของนี่ อันนี้เป็นความฝันของผม
อืม
ข้างบนนี่เป็นความฝัน อ่าความฝันผมนี่ก็คือ เอ่อหนึ่งกันไล่คักๆก็คือขับรถสิบล้อ แต่ว่าเขาขับรถสิบล้อแต่ว่าเมื่อเดียวปลาไปปล่อยเนี่ยมันแปลก
อืม
แปลกว่าปลาเขาก็เรียกให้อย่างดี แต่ว่าปลาทั้งหมดมันตายตัวหนึ่ง
อืม
เออปลาตายตัวหนึ่ง ปลาตายตัวหนึ่งก็คือยังเพิ่นให้ขับรถสิบล้อสิบเพิ่นให้ขับรถสิบแปดล้อบ่วะ
อืม
เออก็เลยก็เลยว่าหนึ่งศูนย์แปด
ครับผม
ตีใส่ปลาเด้อข้างบนนี่ตีใส่ปลากับกับความฝัน
ครับ
รถสิบแปดล้อ
ครับเออรถสิบแปดล้อ
ครับผม
นะครับ
อืม
นะฮะแต่หลังจากนี้มาก็คือเตาคันเลขเตานี่มันก็สิเป็น สี่สาม หก หกห้า ครับ
อืม
สี่สามหกห้า
ครับ
นะฮะ แล้วก็ แปดแปดสาม ขันสามตัวก็สิเป็นแปดแปดสาม เอ่อเป็นสี่หกห้า
อืม
ครับอันนี้อันนี้เขาไล่มาแล้วไล่ ไล่จากมือ ไล่จากมือที่เขาเริ่มต้นมาเลย
อ่า
อืม
เออ
โอเค
ครับเขาไล่มาแล้วไล่มาเบิง เอาสิเอาจนมือสุดท้ายหมดละแต่คืนนี้ก็ มือเขาจะค่อยว่ากันไม่อีก
ครับผมเอา
มาวิเคราะห์เบิงแต่เขาได้เฮ็ดได้ภาวนาให้เพิ่นก่อนตรงนี้ผมกะกาว่ามาเพราะว่าเพิ่นบอกให้ผมมาภาวนาในนี้
ครับผม
เออในในในหม่องเพิ่นอยู่
ครับผม
อ่าในตำหนักเออของเพิ่นอยู่นี่
ครับผม
ครับก็สิได้มาภาวนาให้เพิ่นเด้อ
ครับผม
นะครับก็สิได้เอาตัวดีๆเด็ดๆฝากพ่อพี่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนั่นล่ะจังค่อยสิได้มาซอยสร้างซอยแปลงนำกันเนาะ
ครับผม
เอออยากให้โชคดีสุขุสุขคนนั่นล่ะเฮาเฮ็ดจังใดจังใดก็ขอบบุญขอบคุณอ่าไอ้แอดมินสุขุสุขคนที่เข้ามา
ครับครับ ครับผม
นะครับ
นะขอบคุณอาจารย์ซ้ำนี่แล้วเนาะบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม ครับ ครับครับครับ
ครับรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ครับครับเอาโชคดีร่ำ